สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องครูเที่ยงนะครับ and ครูอ้อนนะครับบ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจนะครับครูเที่ยง and ครูอ้อนหรือว่าทั้ง TikTok นะครับเนาะวันนี้นะครับครูเที่ยงสิมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับผม Casio WK หกพันหกร้อย นะครับตัวที่เมื่อคืนนี้รีวิวเบื้องต้นเนาะนะครับมีหลายท่านติดต่อเข้ามานะครับอ่ะขอกับท่านที่บ่ทันกับบ่เป็นหยังนะครับเนาะขออภัยกับเดี๋ยวติดตามตัวใหม่นะครับสิเขาสิมีเขามาตัวใหม่นะครับ อีกมือสองมือคือ ซี ที เค สี่พัน นะครับผมถ้าใดสนใจติดต่อเข้าไว้เลยนะครับเด้อนะครับติดต่อมาหาครูเที่ยงก่อนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับตัวนี้จะส่งไปที่ร้านโฮมบุญนานาธรรมนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมานะครับผมตัวนี้เป็น Casio อ่าตัวนี้คุณยังแถมหนังสือสองเล่มนะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นซื้อพาเที่ยวไปแล้วเครื่องหนึ่งนะครับแถมเล่มหนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้แถมอันนี้เพิ่นซื้อเครื่องที่สองนะครับแถมเล่มสองเล่มสามไปเลยนะครับถือว่าเป็นอ่าลูกค้าเก่านะครับเนาะเพิ่นเคยซื้อไปนะครับท่านใดที่เคยซื้อจากครูเที่ยงกะถ้าที่ซื้อเครื่องที่สองก็แจ้งมาเลยครับเด้อนะครับที่แถมเล่มสองเล่มสามให้ครับผมอันนี้เป็น Casio เป็นคีย์บอร์ดใหญ่นะครับผมเบิ่งจากริมนะครับถ้าท่านใดเคยเห็นก็ที่อยู่ประมาณนี้นะครับนี่หกสิบเอ็ดริมนะครับคีย์บอร์ดทั่วไปจะเป็นหกสิบเอ็ดคีย์นะครับโดยทั่วไปเลยนะครับมาตรฐานนี่ที่อยู่ตั้งแต่หา octave นะครับก็คือโดตัวนี้โดหนึ่งโดสองโดสามโดสี่โดห้านะครับแล้วก็คือที่มี octave นี่นี่ octave คือโดถึงโดนี่เอิ้นว่าหนึ่ง octave โดเรมีฟาซอนทีโดนี่ octave ที่หนึ่ง octave โดเรมีฟาซอนทีโด octave ที่สองโดเรมีฟาซอนลาทีโด octave ที่สาม octave ที่สี่ octave ที่ห้านะครับถึงนี่นะครับอันนี้คือเกินไปฝั่งนี้ก็สิเกินไปนะครับฝั่งนี้ก็สิเกินไปฝั่งนี้อันนี้คือเพิ่มขึ้นนะครับเจ็ดสิบหกคีย์นะครับตัวนี้เป็นหก เจ็ดสิบหกคีย์เป็นเป็นบอกง่ายๆว่ากึ่งเปียโนไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็น Casio WK หกพันหกร้อย ตัวนี้ลำโพงสังเกตนะครับผมสิมีลำโพงเบสนะครับกลางแหลมนะครับเบสกลางแหลมอยู่ในโตตัวนี้เสียบไม่ได้นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นช่องอ่าเสียบหูฟังนะครับตัวนี้คุณยังเอาแจ็คเสียบไว้บ่ให้บ่ให้ดังออกลำโพงนะครับเดี๋ยวเสียงเดี๋ยวมันจะรบกวนเขาไหมเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอล อาร์ นะครับออกเป็นซ้ายขวาอิสระนะครับตัวนี้เป็น volume ไมค์นะครับมันจะมี volume ปรับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับเสียบหูไมค์ได้แล้วก็ audio in ตรงนี้นะครับ sustain ตรงนี้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเปิดเครื่องครับอ่ะคุณยังจะปิดก่อนนะครับปิดเครื่องปุ๊บนะครับปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับอันนี้สาธิตการใส่เนาะนะครับผมเปิดเครื่องก็จะเปิดไปประมาณจะเครื่องนึงนะครับเปิดขึ้นมานี่มันจะเป็นเสียงเปียโนครับอ่าตัวนี้คุณยังใส่ sustain นะครับ sustain คืออย่างเดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้คือ sustain pedal นะครับนี่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับเท้าสิใส่สิใส่เท้าเหยียบสำหรับเล่นเปียโนนะครับนี่มีปุ่มเสียบนะพาเทลก็มีเสียบครับพาเทลก็ใส่ได้กันใส่ตัวนี้ได้กันนะครับสำหรับฝึกเปียโนอ่ะสมมุติว่าอันนี้เขาเขาบ่ได้เสียบครับอันนี้ครูเที่ยงบ่ได้เสียบเอ่อครูเที่ยงบ่ได้เหยียบเด้อบ่ได้เหยียบอ่ะเสียงเปียโนก็สิเป็นประมาณนี้ครับนะครับเมื่อออกเต็บกว้างขึ้นนะครับมันก็เล่นได้เล่นได้ออกไปข้างหลายนะครับอ่าเสียงเสียงซ้อนต่ำไปอีกนะครับอ่าถ้าเหยียบแบบนี้ครับเวลาเขาเหยียบปุ๊บสิมีความละมุนนะครับความนะครับนี่คือเสียงประโยชน์ของอ่า sustain pedal นะครับเฮ็ดให้เสียงยาวนะครับฟังม่วนเวลาเขาเล่นเปียโนนะครับอ่าตัวนี้เครื่องนี้จะมีทั้งหมดแปดแบงค์นะครับแปดแบงค์กูยัง save ไว้ให้แล้วนะครับแปดแบงค์อยู่ในตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็น intro เป็น solo อ่า normal solo นะครับอันนี้เป็น variation อันนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็น sync chord นะครับ sync chord ending นะ start stop นะครับสังเกตว่าตัวนี้คุณยังบ่ได้กดแบงค์ป่ะครับนี่มันยังจะเป็นจังหวะอ่า standard เครื่องเขาอยู่นะครับตัวนี้จะไปมีแบบหมุนนะครับหาจังหวะได้ง่ายตัวนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นจังหวะนะครับนี่ซองซ้ายจะเป็นจังหวะทั้งเบิดนะครับ pop rock dance นะครับอันนี้จะเป็น jazz European Latin นะครับ world นะครับอันนี้จะเป็น piano rhythm อ่ะที่ที่ใส่ตัวนี้คุณยังลงไว้ตัวนี้นะครับ user rhythm ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจากหัวมีจังหวะได้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ begin นะมันก็หมุนไปอ่าชาชาชานะครับ bar slope ภูไทยตะลุงนะครับโบเลโลลำวงลำซิ่งนะครับเนี่ยคุณยังลงไว้ให้แล้วนะครับอ่าบัดที่นี่อันนี้คือ metronome เนาะปรับความช้าเร็วอยู่ตรงนี้ครับช้าเร็วอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ record นะครับตัวนี้จะอัดเสียงได้พร้อมอัดอัดการเล่นได้พร้อมนะครับ Song Sequence Rhythm Edit Mixer นะครับ Tone Edit การ์ดนะครับตัวนี้เสียบการ์ดได้พร้อมนะครับเสียบการ์ดได้ด้วยนะครับเป็นการ์ดอ่าคืออย่างการ์ดกล่องเขาบัดที่นี่ฝั่งนี้จะเป็นเสียงนะครับบัดนี้นี่ฝั่งนี้จะเป็นเสียงปุ่มนี้จะเป็นแบงค์นะครับนี่คือจังกันกับอ่าอ่ายามาฮ่าหรือ Casio รุ่นต่างๆนะครับจะเป็นแบงค์แล้วก็จะมีสี่ปุ่มนะครับหมายถึงว่าในหนึ่งแบงค์มีทั้งหมดสี่เสียงนะครับเช่นนี่ครูเที่ยงที่ไว้เอาแบงค์ที่หนึ่งเนาะอ่าตัวตัวนี้หน้าจอสีแสดงแบงค์เลยนะครับนี่เขากดปุ๊บมันจะขึ้นแบงค์ตัวนี้เลยนะครับนี่อ่าเบิ่งง่ายนะครับปุ๊บนี่ก็ยังกดปุ่มที่หนึ่งอ่าเป็นเสียงออร์แกนปุ่มที่สองอ่าเป็นแซกโซโฟนนะครับก็ยัง save ไว้ปุ่มที่สามอ่าเป็นเสียงกีตาร์นะครับเสียงที่สี่ เป็นโหวตนะครับผมเป็นโหวตหรือว่า pan flute นะครับนี่คุณเรียก save ไว้นะครับ อันนี้คือแบงค์ที่หนึ่งนะครับนี่แบงค์ที่หนึ่งอันนี้ความเร็วนะครับเบื้องตรงนี้ได้นะครับ ความเร็วตรงนี้ นะครับผมอันนี้คือห้องนะครับ measure คือห้องอ่านะครับวันนี้มาฟัง สตาร์ท อ่านะครับ อันนี้คือจังหวะที่หนึ่งนะครับ จังหวะโบเลโรนะครับคุณเรียก save ไว้นะครับอ่าจังหวะโบเลโรที่นี่มาเบื้องตรงนี้นะครับ เสียงนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นเปียโนนะครับเขาอยากเบิ้งเสียงเปียโนเขากดตรงนี้ปุ๊บนี่ครับ แล้วเขาก็หมุนเลยครับนี่ครับหมุนหมุนเขาเสียงหูแล้ว เสียงเปียโนนี่มีมีหลายนะครับ เฉพาะเปียโนอย่างเดียวนะครับ อ่า ประมาณ สามสิบสอง เสียงนะครับ อันนี้จะเป็นอ่า electric piano หรือว่าเปียโนไฟฟ้า นะครับนี่ ในกลุ่มนี้ครับในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเขาก็หมุนหาไปนะครับ หมุนหาเลยครับ อ่าออร์แกนอยู่ในกลุ่มนี้ครับ กดปุ๊บ อ่าหาเลยครับ เข้ามักเสียงใดนะครับหมุนหาเลย อ่าอันนี้ในกลุ่มออร์แกนนะครับ กลุ่มกีตาร์ไปเท่ากับคือกันครับ กลุ่มเบส กลุ่ม string กลุ่ม brass เสียงดีบ่ดีท่านตัดสินใจนะครับแต่ว่าอันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผม <laughs> รีวิวให้เพื่อนนะครับ อันนี้จะเป็น กลุ่มของอ่า woodwind นะครับ กลุ่มของ pipe นะครับกลุ่มเครื่องเป่าอันนี้จะเป็น synth นะครับอันนี้ เสียงทั่วไปนะครับ ครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้แต่ว่าเสียงที่คุณยังแต่งไว้ที่ยุปุ่มสุดท้ายกันครับ user tone นะครับนี่ user tone คุณยังจะแต่งไว้แล้วนะครับ เสียงที่ได้ใส่ออร์แกน แซกโซโฟน กีตาร์นะครับ โหวด แอคคอร์เดียน เครื่องเป่านะครับอยู่ในอยู่ในปุ่มนี้นะครับนี่หาได้นะครับ ที่นี่อันนี้ฟังก์ชันนะครับ อันนี้ transpose นะครับบวกลบได้นะครับ เป็น transpose ได้คือกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น cursor นะครับ ขึ้นลงบวกลงนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า harmony นะครับ อันนี้ split การแบ่งนะครับ อันนี้ octave นะครับ กดแชร์ไว้เขาสามารถปรับ octave ได้ นะครับ มีหลักๆมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะปฏิทินมาเรียนในเบิ้งนะครับ แบงค์ที่หนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ แบงค์ที่หนึ่งนะครับ ปุ่มแรกเป็นออร์แกนนะครับ เสียงแซกโซโฟน นะครับลืมบอกนะครับตัวนี้สิมี pitch bend พร้อมนะครับนี่สิมี pitch bend อยู่ขวาอยู่ซ้ายมือนะครับนี่เสียง อ่าเสียงไหลนะครับเสียงเอื้อนนะครับนี่ตัว อ่า pitch bend อยู่อยู่ซ้ายมือนี่ ครับผมถือว่ามีตัวนี้นี่สายหมอลำนี่บ่ต้องห่วงนะครับผม <laughs> ได้ใส่แน่นอนนะครับผม อ่ะที่นี่มาแบงแบงที่สองครับกดคำว่าแบงปุ๊บมันจะขึ้นเลขสองเลยนะครับเขากดเลขหนึ่งถ้ากดแบงซื้อมันจะบ่ไปนะครับเขาต้องกดเลขปุ๊บนี่อ่าโอเคขึ้นสอง หนึ่งถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็น begin นะครับเป็นจังหวะ begin นะครับผม อ่าฟังเสียงครับ จังฟังก่อนนะ จังหวะ begin นะครับผม แซกโซฟนมา อ่าอันนี้เป็น แบงค์ที่สองนะครับเป็น begin นะกดแบงค์อีกหนึ่งครั้งแบงค์ที่สามกดปุ่มปุ๊บอ่ามันจะจังสิบกดนะครับเด้อ ต้องกดก่อนนะครับกดแต่แบงค์มันบ่ไปนะครับ เป็นผู้ไทยครับผม นะครับผม อันนี้คือแบงค์ที่สามนะครับนี่เบิ้งตัวนี้ได้นะครับแบงค์ที่สี่กดปุ๊บบวกลบไป อันนี้จะเป็นรำวงนะครับผมจังหวะรำวงแบงค์ที่สี่นะครับ ไก่ทอดไก่สงกรานต์เออไก่ลอยกระทงนะครับเนาะ นะครับอันนี้จะเป็นจังหวะรำวงครับแบ่งที่สี่แบ่งที่ห้าครับ อ่ะบาสโลปนะครับเป็นบาสโลปเป็นจังหวะคล้ายๆรำวงเรานะครับเนาะ ครับผม อันนี้แบงค์ที่ห้านะครับจะเป็นบาสโลปหรือว่าเป็นรำวงลาวนะครับผมอ่าต่อไปแบงค์ที่หกครับ อ่าจะเป็นรำซิ่งรำเพลินนะครับผม รำซิ่งรำเพลินเนาะ สูงเลยครับ โอ้สูงเลย อ่านะครับผมจบลงไป <laughs> สำหรับแบงค์ที่หกนะครับผมแบงค์ที่เจ็ดครับ แบงค์ที่เป็นช้าๆนะครับ ครูเตียงแต่งเป็นเสียงอันนี้อันนี้เป็นอ่าเสียงเครื่องเป่า อ่านะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้แบงค์ที่เจ็ดนะครับมาเบิ่งแบงค์ที่แปดครับบัดนี้ แบงค์ที่แปดก็ยังใส่เป็นอ่าจังหวะตะลุงนะครับจังหวะตะลุงนะครับผม นะครับ นะครับผมจังหวัดตะลุงนะครับ <laughs> แบงค์ที่เจ็ดเอ่อบ่แม่นแบงค์ที่แปดนะครับอ่าโอเคนะครับเอาไปเล่นเพลงลูกทุ่งได้นะครับผม ในราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมนี่ครูเที่ยงขายไปนะครับผมก็ถือว่าสภาพใหม่ๆนะครับผมเบิ้งได้นะครับผมริมขาวๆ <laughs> ผมมีร่องรอยนะครับเบิ้งได้นะครับผม อันนี้ท่านสามารถเบิ้งด้วยสายตาได้เนาะนะครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็สิคงประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวท่านใดสนใจก็ มีจะมีเข้ามาอีกประมาณมือสองมือนะครับผม ซี ที เค สี่พัน นะครับอ่าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับบางท่านบอกว่าสิรอเบิ่งครูเที่ยงรีวิวแล้วจังสิสั่งนะครับลางเทื่อมันบ่ทันนะครับอันนี้ขออภัยหลายๆนะครับลางเทื่อเพิ่นเพิ่นสั่งเข้ามาก่อนจังซี่นะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งมาไว้ก่อนแล้วจังเครื่องอ่าพอได้เครื่องมาปุ๊บ เพิ่นก็เอาเลยจังซี่นะครับก็เลยบ่ได้รีวิวก่อน นะครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ